สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมอีกครั้งกับเจ้าห่านผู้ทรงพลัง migthygoose นะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยเราเล่นแล้วเราได้ skill ซาวารุโดมานะครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะซาวารุโดนี้นะครับ มันบอกว่ามันมันชะลอเวลาได้โอเคชะลอเวลาได้ นะ ผมใส่ companion ก่อน มันต้องใส่ก่อนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ใส่ใส่ Commander วัก Commander วัก แต่เอาจริงเราก็ไม่ได้ใช้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ companion นะเอาจริงนะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจาก Commander วักไปนี่ดีกว่า เออคู่หัวที่คู่คู่หัวอะไรวะคู่หูที่เชื่อใจได้เป็ดธรรมดา ไปเริ่มภารกิจ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างนั้นเหรอ เอเธอเรียม อ๋อหยุดเจ้าวอยนะจากการใช้เหมือนใช้เวทโบราณนะนะ ก็คือ Necromancer ที่เราเจอคราวที่แล้วนะครับที่มันโผล่มาให้เรายิงเล่นนะฮะแล้วก็เสก skeleton มาเยอะๆ อู้ ไม่นะ เอ้ยดูหน้ากระต่าย บิยันซอด โอ้มาแล้วเจ้าห่านธรรมดา มาเร็วกูส เออ เหมือนกับอะไรนะกระสวยเนี่ยกระสวยลูกกระสวยไข่เนี่ยตกผิดเป้าหมายนะ เออบริเวณนั้นน่าจะมีเอเธอร์ที่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เออรบกวนเรดาร์อยู่เต็มไปหมดนะครับ ให้นายต่อสู้ไปเรื่อยจนถึงวิหารเอเธอร์ โชคดี มา ในเมื่อลงผิดเราก็ต้องไปต่อ เออเออต่อยต่อยต่อยดีต่อยดี เออเออเออ สวยมาดิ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  เอ้ย ขนาดมีสวารุโดแล้วเนี่ย เออตายไปซะวอยเจ้าวอย มา วันนี้เรามีคู่หูที่เชื่อใจได้เจ้าห่านไม่ใช่เจ้าเป็ด เรานี่ห่าน มาสวารุโด ดีเหมือนกันเนี่ยสวารุโดเนี่ย มาเฮ้ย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 แม่งยิงไม่โดน แม่งเฮ้ย ด้านบนมีอะไร อืมอืม เออ อ่า มันกิ้ง มันกิ้งหลบพวกนี้ไม่ได้อะ คือมันกิ้งติดอะ อ่าเจ้าแมงมุมไฟฟ้า เอาใหม่ เรียบร้อยเคลียร์เกลี้ยง เออเออ มา เออเรียบร้อยเกลี้ยง เออแม็กคินกัน สกิลตันเข้าไป พังไปดิ อยู่ใกล้ๆแล้วมันจะเป็นต่อยอ่ะ มันลำบากอยู่นะ แต่วารุโด เรียบเรียบร้อยเรียบร้อยช็อตกัน มาเกลี้ยงหมดเรามีสวารุโดที่ดีจริงๆสวารุโด นะ เรียบร้อย เออ สวย อืม เราต้องขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้เพื่อจัดการ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบได้หลบได้ สวย อ๋อเจ้าเป็ดมันวางไข่นี่ว่ะ ไอ้ ตะวารุโด ปิ้ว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 อ่า เขาหลังใช้ไว้ตอนจะหลบ damage ดีกว่า ช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะครับ โอ้ย สวย เรียบร้อย เอ้ย ปึ๊บ เรียบร้อยเกี้ยงเคลียร์เกี้ยงอ่ะเคลียร์เกี้ยงบล่าเคลียร์เกี้ยงบล่า เฮ้อพอไม่มีอาวุธแล้วมัน อ้า เอ อเกี้ยง มาดิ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  มาดิ อ่า Mighty Mode Machine Gun ได้มาต้องใช้นะครับ Mighty Mode เนี่ย โอ้ย พอ Mighty Mode มันจะรีเลือดด้วยอ่ะ แม่งโคตรน่าเก็บไปใช้เลยจริงๆนะ Machine Gun สวย Mighty Mode อืม Tesla Cannon พอมี Mighty Mode แล้วพอเริ่มใช้ Mighty Mode แล้วแม่งเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย มาบอสอย่างนั้นเหรออีกามาอีกแล้ว เออเราเจออีกแล้วนะเจ้าเพื่อนยากตกใจเมื่อที่เจอฉันน่ะ เออฉันเอาของขวัญมาให้นายด้วยเลยนะ <laughs> โอ้ระเบิดสะพานอย่างนั้นเหรอ เฮ้อโชคดีไปกูเป็นห่านกูบินไม่ได้ แม่มึงตายละ มา ปิ้ว มาสิรถรถ รถมาแล้วอู้เครื่องบิน เครื่องบิน โอ้โห เกมนี้มีเครื่องบินด้วย โอ้ โอ้ กรีดกรีด นี่มันรวมความสนุกวัยเด็กไว้หมดเลยเกมนี้ โอ้โหสุดยอด แม่งเอ้ยเกมดีจริงๆ จอดแล้วเหรอ ไม่นะ พังแต่ละเครื่องบินตู มา Tesla Cannon มาอย่างน้อยก็ มีรถต่อมีรถต่อ อ้าว หมด อะไรนี่คือปลายทางของแกแล้วเจ้าฮันกินระเบิดไปซะ ทำไมยิงไม่ได้อะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ตายเกลี้ยงสวย เรายิงห่านไงเอ้ยยิงอีกาไง มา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  ตายเกลี้ยง ยีกายีกา เฮ้ย ยังไม่ถึงวิหารเอเธอร์อีกวะ เอ้ยถึงวิหารเอเธอร์แล้วเอ้ย cutscene ได้เท่ อะไรกันนะ เบคอน เบีย บีบีคอน เบคอนอะไรวะ ทำดีมากเจ้าฮานนายเข้ามาถึงวิหารเอเธอร์แล้ว พลังงานนำทาง เราไปด้านหน้านะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ด้านในแน่นอน ไปเลยเจ้าฮาน สวย เกี้ยง ปิ้ว ปิ้ โอ้เปลืองปืนไหมเนี่ย แม่งไอ้ล่อจนเทสลาหมดเลย เฮ้ย machine gun มา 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 สวย ไป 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 ไปอีก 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 อ่า ไปอีก ไปอีก ยิงไปเลยก็ได้วะ แม่งไงยุ่งยากคลิป โอ้ skeleton เต็มเลย มา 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 เออ Tesla Cannon มา มา เอาดิ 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 Shotgun สวย แม่งเอ้ย อ่า อ่าขึ้นไงวะเนี่ย อ่าขึ้นยากขึ้นเย็น กระสุนก็จะหมด โอ้ยอะไรกันนักหนา สวารุโด มาดิมาดิมาดิเออมีสวารุโดนะเว้ย ทำหัวฮะคงกระดูกเว้น ฮึ เออ สวารุโด อ้า เหนื่อยใจว่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนได้ไงวะไอ้โครงกระดูกพวกนี้มันต่อยกูโดนได้เยี่ยงไร โอ้ย อ้า ยิงแม่หมดยิงแม่หมดอย่าขยับยิงแม่หมดยิงแม่หมดเอ้ย ยิงแม่ให้หมดโอ้ย ไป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 สวารุโดสวารุโดเข้าไว้สวารุโด โอ้ย เออ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว มา migthygoose Mighty Mode สวยเกียร์เกี้ยง อย่างน้อยแล้วก็ผ่านตรงนั้นไปได้ละ ไม่เอานะ อ้าวเฉียด ล้อกูเล่นแน่ๆมึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆ เด้งขึ้นมาบนหัวกูได้ไงเด้งเด้งขึ้นมาบนหัวกูได้ไง แป๊บนะผมขอพักสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วก็ <sighs> ไม่ได้อยากเลยนะ ไม่ได้อยากเลย ไม่ได้อยากเลย โอ้นักล่าค่าหัวมาถึงแล้ว เป็นโอกาสที่ดีที่จะทดสอบ เวทมนต์เอเธอร์ จะไฟเหรอ ว้าว โอ้ <laughs> ห้อง มาดิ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  มายิงไอ้บล็อกบล็อกนี้ก่อนถึงไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรก็ยิงไปก่อน ก่อนมันจะเอาไปทำอะไรได้ ต้องทำอะไรบล็อก มา มาดิไม่ตีหมด เฮ้ย เฮ้ย เออ ตาวารุโด มา กล่องสี่เหลี่ยมนี่อะไร อย่าให้มันตกถึงพื้น แม่งเอ้ย เออเออเออไม่ตีหมด อีกรอบ เออเออไม่ตีหมด อืม มาดิมาดิมาดิ คิดไปเองหรือบอสง่ายกว่าดัน ฮะคิดไปเองหรือบอสง่ายกว่าดัน โอ้ เลือด drop Mighty Goose Mighty Mode มาดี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  มาดี ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตบอกเลย สวย แง่ Mission complete. Goosebump ตายไปสี่ rank B Rank B แม่งไง เจ็บคอ New upgrade become โอเค become available in Armory นะครับ เออ ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะนะ อัปเกรดนะ Mega Goose Rocket Boost นะโอ้ double jump อย่างนั้นเหรอ Shockwave Belt อ่า กันนัด เอานี่ออกเลย ม็อบบอลเวนม็อบบอลเวนเลย Protein Bar Mighty Mister อยู่นานขึ้น ไม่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  Shockwave Belt โอเค Rocket Boost อ่า อ่า Shockwave Belt อ้าว ลืมนี่ขอขอลอง test ก่อน แล้วก็เปลี่ยน เพื่อนเป็นศาสตราจารย์วาร์ป โอ้ โอ้ Cube of Aether Fear the Necro Goose summon สกิลกัน โอ้ย เฮ้ย มันได้ว่ะ เฮ้ย ได้พลังของไอ้นี่มาด้วย โอ้เยี่ยมเลย มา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  จงกลัว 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 อย่าจงกลัว ไง เราเป็น Neko Goose โอ้โห double jump โอ้โห อู้ทีนี้ก็ไม่ต้องปวดปัญหา puzzle บางอย่างแล้ว แม่งเอ้ย โอ้ เฮ้ร้องเรียกเรียกเรียกพวกเรียกพวก เฮ้ย ดีว่ะ ดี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  Necro ดีเอาไว้เคลียร์ศัตรูไว้กันศัตรูนะ สวย สดชื่น แม่งเอ้ยตะโกนจนคอแตกแล้วนะ อ่านะครับก็ <laughs> ผมว่ามันยังเป็นบทลงโทษแน่เลยที่วันนี้ผมหัวร้อนก็เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันสั้นเกินไปนะแค่สิบห้านาทีเองแต่มันก็สั้นกว่าปกติแค่ประมาณห้าหรือหกนาทีเองนะเว้ย ทำไมอ่ะทำไมพระเจ้าต้องลงโทษผมด้วยอะไรแบบนี้ด้วยผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่ได้หัวร้อนอะไรเลยนะเว้ยคือถ้าผมตายอ่ะแล้วมันขึ้นไปง่ายๆอ่ะผมจะไม่หัวร้อนแต่แม่งต้องยิงไอ้ปุ่มอ่ะยิงปุ่มเพื่อให้บันไดมันลิฟต์มันยกขึ้นอ่ะแล้วมันแล้วตอนเป็น shotgun มันยิงไม่ได้อ่ะโอ้โหโคตรหงุดหงิดเลย <laughs> โอเค ห้อง จากห้องกลายเป็นพองละพองพองอ่ะเออ เออ ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมมาเบียวได้อีกที่ห้องผมนะครับบ๊ายบายห้อง